ความร่วมมือระหว่างกรมการขนส่งทางบกและธนาคารกรุงไทย สร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มด้านคมนาคมที่ครบวงจรเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้รถ ที่มุ่งยกระดับบริการภาครัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง ในปี 2567 ธนาคารกรุงไทยได้เปิดบริการทำใบขับขี่สากลออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตังให้บริการได้ทุกที่ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกไม่ต้องเดินทาง พร้อมกับลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 จนถึงปัจจุบัน มีผู้ใช้บริการทำใบขับขี่สากลออนไลน์เป็นสัดส่วนกว่า 40%นี่คือการการันตีว่าระบบดิจิทัลภาครัฐตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม กรมการขนส่งทางบกและธนาคารกรุงไทย ได้ต่อยอดความสำเร็จการให้บริการระบบดิจิทัล วันนี้แอปเป๋าตังพร้อมเปิดบริการใหม่ ต่อภาษีรถ ซื้อพรบและประกันภัยง่ายๆแค่ไม่กี่คลิก ตัวช่วยใหม่ในแอปเป๋าตังทำให้การต่อภาษีรถง่ายขึ้นมาก เพียงแค่เปิดแอปเป๋าตังก็ทำได้ครบทุกขั้นตอนชำระภาษีรถ ซื้อพรบและประกันภัยได้ในแอปเดียว รอรับป้ายภาษีส่งถึงบ้าน พร้อมกับได้เครื่องหมายการเสียภาษี แสดงผ่านแอปเป๋าตังได้ 15 วัน สะดวก ง่าย ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องต่อคิว เพียงแค่เปิดแอปเป๋าตังเลือกเมนูขับรถ เลือกชำระภาษีรถประจำปี หากยังไม่ได้ซื้อพรบก็สามารถซื้อได้ทันทีผ่านแอป รวมถึงประกันภัยครบจบในแอปเดียว ชำระเงินผ่านแอปได้ทันที หากชำระภาษีรถตัวเอง สามารถแสดงเครื่องหมายการเสียภาษีผ่านแอปเป๋าตังได้ 15 วันนับจากวันที่ชำระภาษี พร้อมรับการแจ้งเตือนล่วงหน้าปีถัดไป ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าปรับล่าช้า และรอรับป้ายภาษีส่งถึงบ้านได้เลย หรือจะชำระให้ผู้อื่นก็ทำได้ง่าย ๆ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดหรืออัปเดตแอปเป๋าตังวันนี้ ชีวิตง่ายขึ้นแค่ปลายนิ้ว ใช้เลยวันนี้ ฟรี ค่าบริการชำระเงินถึง 31 ธันวาคม 2568 ในอนาคต กรมการขนส่งทางบกและธนาคารกรุงไทย มีแผนเตรียมพัฒนาบริการต่ออายุใบขับขี่ในประเทศแบบออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตังเพื่อยกระดับบริการดิจิทัลของภาครัฐให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านคมนาคมอย่างยั่งยืน